ยุ้ยก็กำลังจะออกจากแม่แตงนะคะ เรากำลังจะไปเที่ยวกันที่เชียงดาวค่ะ ตอนนี้ก็คือฝนตกตลอดเช้าเลยดูข้างหน้าเราดิ โอ้โห เป็นหมอกเต็มไปหมดเลย บรรยากาศดีมาก อยากอยู่ต่ออีกคืนนึง แต่ว่าเรามีนัดที่เชียงดาวไว้ละไปเที่ยวเชียงดาวกันดีกว่าค่ะ โอ้โห ข้างหน้าเราคืออะไร นี่คือภูเขา แล้วมันก็มีหมอกๆอ่ะ โอ้โห โค้งมาปุ๊บร้องโอ้โห พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย
แล้วก็มืดมากเช่นกัน
<laughs>
เราคงไม่มีโอกาสได้เห็นแสงแดดแล้วล่ะวันนี้ โอกาสจะดูพระอาทิตย์ตก ดอยหลวงเชียงดาวหมดสิทธิ์แล้วล่ะ ดูหมอกแทน
ดูหมอกแทน ก็ฟินดี นี่คืออยู่ในเชียงดาวแล้วยัง ตอนนี้
เข้าเขตอำเภอเชียงดาวแล้ว
อ๋อ
มาทำอะไรเชียงดาวได้บ้าง
เขาบอกว่าที่เชียงดาวคือต้องมากินข้าวขาหมู เดี๋ยวเราจะไปหาร้านข้าวขาหมูกินกันนะคะ เดี๋ยว 20 บาทกล้วยทอด อุ้ยของกินเต็มเลยอ่ะ
เราไปตรงนั้นมันเป็นตลาด
หรอโอ้ยเชียงดาวของกินเยอะมากเลยค่ะ
ตรงตลาด ตรงถนนคนเดินเชียงดาวด้วย
อื
แต่ถนนคนเดินจะเปิดเฉพาะวันพฤหัส
ม หรอ วันนี้วัน
เสาร์ บาวนะฮะ
ปกติก็คือเขาจะเปิดมาสอบกันไม่ใช่หรอ
ใช่ ไม่งั้นมาเดินได้ด้วยนะ
อืม เสียดายจัง
เนี่ยขาหมูเชียงดาว
อืม
แต่ที่จอดรถล่ะ อ้าวห้ามจอดวันนี้วันที่เท่าไหร่อ่ะ
วันนี้วันที่ 16
16 วันนี้วันคู่ เนี่ย
อ๋อ อันนี้มันที่จอดของเขา
เลยไปก่อนแล้วกัน
อ่ะ ตอนนี้นะคะยุ้ยก็มาถึงแล้วค่ะที่ร้านขาหมูเชียงดาวค่ะ ก็จะอยู่แถวแถวตลาดสดเทศบาลเชียงดาวเลยนะคะ เราก็เอารถไปจอดมาแล้วเรียบร้อยในตลาดสดเลย แล้วเราก็เดินข้ามถนนมานี่เลยค่ะ ร้านอยู่ข้างหลังตรงนี้ เดี๋ยวไปกินขาหมูกันดีกว่า ยุ้ยก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ก็คือจะเป็นร้านขาหมูเชียงดาวนั่นเอง เดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟัง ขาหมูโบราณสูตรฮ่องกง เผาและตุ๋นด้วยเตาถ่าน อร่อยกล้ารับประกันดั้งเดิมกว่า 80 ปี
ข้อมูลแน่นมาก
นี่ป้ายอยู่ตรงโน้น <laughs> แล้วก็ขาหมูอันนี้นะคะ ก็คือจานละ 50 บาทนะคะ ได้เยอะเหมือนกันนะ ดูขาหมูเขาสิ นี่นะคะ ขาหมูของยุ้ยก็จะเป็นเนื้อล้วน ส่วนของพี่แมวเป็นเนื้อหนัง ดูหนังสิ โอ้ยดุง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 เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปทานขาหมูก่อนนะคะ หอมเครื่องตุ๋นยาจีนมาก แล้วก็รสชาติหวานเค็มกลมกล่อมกำลังดี ไม่หวานจนเกินไปแล้วน้ำที่เขาราดมาให้อะเขาไม่งกน้ำนะ ราดมาให้แบบชุ่มๆเลยอ่ะ ดีมาก ของยุ้ยเป็นเนื้อล้วนคืออร่อยอ่ะ ชอบ มื้อนี้นะคะ ก็หมดไป 110 บาทค่ะ ก็จะเป็นข้าวขาหมู 2 จานแล้วก็รวมน้ำด้วยนะแต่จะบอกว่าข้าวขาหมูเขาอะตัวไข่อะเป็นไข่ยางมะตูมอร่อยมาก ข้าวกินเพลินดูสิ ปกติยุ้ยจะกินข้าวไม่ค่อยหมดนะ เนี่ยเหลือแค่นี้เองอะคือกินเพลินมากขนาดไม่ได้หิวนะ <laughs> อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมาที่เชียงดาวนะ อย่าลืมมาทานกันนะคะ ขาหมูเชียงดาวสูตรอากงเผาและตุ๋นด้วยเตาถ่าน <laughs> เดี๋ยวเรากำลังจะไปหาร้านกาแฟนั่งทานกาแฟกันค่ะไป ตอนนี้นะคะยุ้ยก็มาอยู่ที่ร้านพรองโต้คอฟฟี่ค่ะ เราจะมาทานกาแฟกันที่นี่นะ ที่นี่เขาปลูกกาแฟเอง แล้วก็คั่วเอง แล้วก็ขายเองด้วยนะคะ ไปลองชิมกาแฟกันว่ารสชาติจะอร่อยขนาดไหน นี่ค่ะยุ้ยก็ไปสั่งเครื่องดื่มมาแล้วนะ อันนี้ก็จะเป็น choco banana แล้วก็พี่แมวนะคะ สั่งเป็นอเมริกาโน่เย็นค่ะ กาแฟที่นี่เขาเป็นออร์แกนิกด้วยนะ แล้ววันนี้ก็คือ 2 แก้ว 125 บาทเอง ราคาน่ารักมาก แล้วดูวิวที่เรานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ นู่นเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว คือสุดปัง ดีมาก ข้างบนเป็นหมอก ด้านล่างตรงนี้เป็นสวน มีดอกมงดอกไม้ไว้ให้ถ่ายรูปเล่นได้ด้วย ที่นี่คนเยอะอะ
ใช่
คนเยอะ แล้วแบบเหมือนเข้ามาปุ๊บ โอ้โห คนเยอะ ทำไมฮอตฮิตขนาดนี้ รถจอดเต็มหน้าร้านเลยอะ แล้วที่นี่เขาก็จะมีอาหาร มีเครื่องดื่มหลายอย่างเลย อาหารก็ 59-69 บาท ราคาดีมากด้วย เดี๋ยวนั่งทานเครื่องดื่มชิลๆกันนะคะ กาแฟเขาคั่วเข้มอ่ะ อร่อยมากเลยอ่ะ เข้มข้นมาก เป็นอเมริกาโน่ที่เข้มข้นจริงๆค่ะ แล้วแก้วนี้ก็คือ choco banana อร่อยมาก กลิ่นกล้วยนี่แบบเตะจมูกมากเลยอะ <laughs> ราคาดีงามด้วยนะ แก้วละ 65 บาท พี่แมวยังบอก ฮะ 65 บาทเองเหรอ ทำไมถูกจัง แล้วก็ข้างในเขามีเครื่องดื่มอีกหลายอย่างเลย พวก ผลไม้มะยงชิด อะไรพวกนี้ก็มีกาแฟทุเรียนด้วย น่าลองกาแฟทุเรียน เดี๋ยวไปนั่งชิลๆถ่ายรูปเล่นกันค่ะ ที่พักด้านบน
อ๋อเหรอ อันนี้เป็น ใช่ไหม
เออ
เขาเขียนอยู่ใช่ไหม
ใช่
อ๋อ ขึ้นไปเลย
เออ ขึ้นได้ไหมอันนี้
ขึ้นไปเลยเหรอ หิน
ยุ้ยก็เข้ามาถึงที่พักของเราแล้วนะคะ ที่นี่ก็คือบ้าน2ดาวฟาร์มสเตย์ค่ะ ที่นี่ก็จะเป็นบ้านพักแบบฟาร์มสเตย์ให้เรามาอยู่แล้วก็มาใช้ชีวิตแบบ มีธรรมชาติ มีต้นไม้อะไรแบบนี้เลย แล้วก็ขึ้นมานี่นะคะ เราก็มาจอดรถตรงนี้แล้วเรียบร้อย ห้องพักก็จะมีหลายห้องด้วยกัน ตรงนี้เป็นกระท่อมรวมรักก็คืออยู่ได้หลายคนเลย
มีสองห้องเลย
มี 2ห้อง แล้วก็อันนี้ห้องเรา กระท่อมเชิงดอย นี่เดี๋ยวพาไปดูห้องกันปะ นี่นะคะก็จะเป็นห้องพักของเราในวันนี้แล้วก็ไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือวิวด้านหน้าของเราไปดูเลยวิวเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาวกว้างๆ grand ๆแบบนี้เลยแต่ตอนนี้คือเป็นฝนตกแล้วก็มีหมอกๆก็ยังมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เดี๋ยวรอให้หมอกพัดไปหน่อยหนึ่ง
วันนี้ขี้อาย
ขี้อายพี่เขาบอกขี้อายเราก็มาอยู่บนที่สูงมากเลยนะตรงนี้
ก็ถือเป็นวิวสูงของเชียงดาว
ใช่
เป็นการมองวิวดอยหลวงเชียงดาวจากมุมสูง
มุมสูง exclusive กว่าใครเพื่อนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
มีกำลังสร้างเพิ่มด้วยนะ นี
นี่ข้างๆน่ารักนี่แล้วก็ตรงนู้นก็จะเป็นห้องพักเหมือนกันเห็นไหมนู่น
่ 2 ชั้นเลย เนี่ยที่เห็นเนี่ยที่พักหมดเลย
ใช่
มีหลายห้อง
เดี๋ยวไปดูห้องข้างในกันก่อนจะเข้าห้องนี่ตรงนี้จะเป็นมุมมินิบาร์ค่ะ มีกาน้ำร้อนมีแก้วน้ำก็มีแก้วกาแฟพร้อม กาแฟให้ด้วยมีน้ำดื่มให้1ขวดค่ะ
มีปลั๊กพ่วงด้วย
มีปลั๊กพ่วงให้สำหรับกินหมูกระทะอ้าวไม่ใช่หมูกระทะใช้เตาถ่าน
อ้าวไม่ใช่แล้ว
<laughs> อ่ะมาดูห้องกัน
โอ้ยมีนาฬิกาด้วย
กี่โมงแล้ว
บ่ายสอง
ตอนนี้มัน3 โมงกว่าแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
<laughs> ห้องก็จะแบบนอนฟาร์มสเตย์จริงๆเลยนะคะห้องนี้นอนได้4คนเลยนะเพราะว่ามีเตียงใหญ่ทั้งหมด2เตียงเลยแล้วก็สะอาดสะอ้านมีมุ้งค่ะห้องนี้เป็นห้องพัดลม นี่มีพัดลมตรงนี้1ตัวแล้วก็มีตรงนี้ให้อีก1 ตัว
พัดลม โอ้พัดลม2ตัว
ใช่แล้วก็มีปลั๊กไฟอะไรเรียบร้อยนี่ค่ะเข้ามาเลยห้องน้ำนี่ห้องน้ำนะคะก็โซนนี้จะเป็นโถสุขภัณฑ์แล้วก็มี เครื่องทำน้ำอุ่นระบบแก๊ส ฝั่งนี้เป็นอ่างล้างหน้านะคะพร้อมกระจกแล้วก็สามารถดูวิวได้ด้วยนี่ อาบน้ำไปดูวิวได้ด้วยฮัลโหล
อ๋อเห็นวิวด้วยอ่ะ
ฮัลโหล
ไหนให้กล้องดูด้วยให้กล้องดูด้วย
<laughs>
นี่คือวิวจากห้องน้ำ
โอ้โห ขนาดอยู่ในห้องน้ำยังเห็นวิวเลยอะอย่างดีอะ สำหรับห้องที่ยุ้ยพักนะคะ ก็จะชื่อห้องว่ากระท่อมเชิงดอยค่ะ ราคา 1,200 บาทรวมอาหารเช้าแล้ว 2 ท่านด้วยกันนะคะ คือราคานี้คือน่ารักมากๆ ก็ตกคนละ 600 บาทเท่านั้นเอง แล้วเราก็จะได้วิวแบบพาโนรามาแบบนี้เลย หาได้ที่ไหนราคาเนี้ยฟินสุด
ก็วันนี้เราก็จะมานอนเล่นพักผ่อน
ๆ ใช
ชิล่ๆไม่ได้มีแช่น้ำอะไร <laughs> เหมือนที่ผ่านๆมา
ไม่ได้มีแช่นะ <laughs> วันนี้พักผ่อนจริงๆ มานั่งชมวิวแบบจริงจังมากๆเลยนะคะ ตรงนี้
ก็เดี๋ยวเราก็จะรอมื้อเย็น
มื้อเย็นของเราเราก็สั่งไปแล้วเป็นหมูกระทะนั่นเอง ที่นี่หมูกระทะแบบเซ็ตใหญ่จัดหนักจัดเต็มมากๆ หรือถ้าใครไม่ทานหมูกระทะก็มีอาหารตามสั่งมีอาหารจานเดียวอะไรอย่างเงี้ยให้เลือกทานกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมารอดูหมูกระทะ เดี๋ยวเราจะกินตรงนี้เลยใช่ไหมหมูกระทะ
ใช่ใช่มุมนี้เลยนี่
มุมนี้เลยนะให้พี่ถ่ายเลย แล้วก็เราก็จะเอารูปไปอวดทุกคนเลยว่าเราอะได้มานั่งกินหมูกระทะ ฟินฟินแบบนี้
เดี๋ยวตอนนี้ต้องมาลุ้นว่าวันนี้จะฟ้าเปิดแค่ไหน แต่วันนี้คงไม่ได้ลุ้นแล้วล่ะ
เนาะ
พรุ่งนี้เช้าอะ
พรุ่งนี้เช้าค่อยมาดูก็ได้ว่าฟ้าจะเปิด
แต่ถ้าฝนยังตกอยู่ก็จบเลย
สวยมากเลยนะ
แค่นี้ก็สวยนะ สวยไปอีกแบบเป็นหมอก
สวยแบบ ในกล้องอะไม่รู้เห็นไหมแต่ของจริงอะคือสวยมากจริงๆเลยอะแล้วก็พี่เจ้าของน่ารักมากเลยนะคะ ชื่อพี่เก๋ให้คำแนะนำดีมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาพักได้นะ ดีจริงๆที่นี่ เดี๋ยวยุ้ยขอตัวไปพักผ่อนสักครู่นะคะ แล้วมากินหมูกระทะกัน
Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.
ไปค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะพาทุกคนไปดูจุดชมวิวของที่นี่กันนะคะ
มีชิงช้าด้วย
นี่มีชิงช้าด้วย
ขึ้นไปนู่นก่อนเลยไป
สวยมากลาลามากเลยนะเนี่ย ว้าว ว้าว สวยมาก นี่สวยมากเลยข้างหลังเรา
ในที่สุดฟ้าก็เปิดให้ ยุยได้เห็นวิว
มีบุญแล้วจ้า นี่สวยมาก หูยอลังการเขาเรียกว่าที่พักหลักร้อยวิวหลักล้าน
ของจริง
ของจริงเลยเขาบอกที่จริงจะดู ทางช้างเผือกได้ด้วยนะ แต่ว่าเหมือนหมดเทศกาลไปแล้วเลยอ่ะ
ช่วงนี้ฟ้าจะสว่างแล้วมั้ง
ใช่ ปีหน้าเราค่อยมาดูทางช้างเผือกกันแล้วกัน
โอ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็มี
อะไร ตรงนู้นก็จะเป็นที่พักห้องพักอีก2ห้อง ตรงนู้น แล้วก็มองย้อนกลับไป อันนั้นที่คุณลุงกำลังสร้างอยู่ อันนี้เขาทำเองนะที่เนี่ย
อ่า ใช่คุณลุงสร้างเองเลย
สร้างเองแล้วก็นู้น กระท่อมเชิงดอยของเรา ก็ตรงนี้เป็นอีกห้องนึง ดีมากที่นี่วิวดีมาก อยู่แบบเหมือนเรามาอยู่ในบ้านสวนบ้านญาติอะไรแบบนั้นเลย เป็นกันเองมากๆเลยค่ะ
ยังเหลืออีกห้องหนึ่งนะ
ห้องนี้
นี่ห้องนี้อีกห้องหนึ่ง
ห้องนี้ก็น่ารักเหมือนกัน แต่ห้องนี้จะวิวต่ำลงไปหน่อยนิดนึง
อ่า
แต่ก็วิวดีนะ เห็นแบบกว้างๆเลยอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกมุมนึงค่ะ เมื่อกี้ไปเดินเจอมาปะ
Even if I'm falling down, I will keep on searching for my highs. You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high.
โอ้ สุดยอด วิวดีมาก วิวดีมากๆจริงๆห้องนี้ก็วิวดีนะ
มีสองหลังใช่ไหมตรงนี้
มีสองหลังติดกัน ก็มาเป็นครอบครัวใหญ่ก็คือจัดเลยบ้านสองหลังนี้นะคะ
อืม
ที่นี่เขาก็จะเป็นสวนปลูกผลไม้ปลูกผักปลูกกล้วยปลูกอะไรต่างๆโอ้โหบนนู้นไกลๆมีวัดด้วยพี่เห็นไหม
ใช่
เนาะมีวัดด้วยอยู่บนภูเขา โหอยู่ภูเขาแบบสุดสายตาจริงๆชอบมาก
ชอบอ่ะ
ชอบมากจริง ยังชมไม่หยุดเลยเนี่ยที่เนี่ย
Even if the sky is falling down.
นี่ก็จะเป็นหมูกระทะของยุ้ยนะคะ ชุดละ 499 บาทนะคะ ก็จะได้นี่ มีปูอัด มีเต้าหู้นะคะ แล้วก็มีไส้กรอก หมูแบบเยอะมาก หมูหมัก น่ากินเวอร์ต่อไปก็จะเป็นถาดของ กุ้งและปลาหมึก กุ้งตัวใหญ่ๆ ปลาหมึกวงใหญ่ๆ แบบนี้เลย สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นถาดของผัก มีผักหลากหลายชนิด นานาชนิดให้เลือก กินกันได้เลยค่ะ หนักมากเลยทานผักเนี้ย เป็นโลเลยมั้งเนี่ยผัก
เดี๋ยวขอราคาอีกทีได้ไหมทั้งหมดนี้
ราคาทั้งหมดนี้ 499 บาท คุ้มมากมากแบบมากจริงๆ พี่เขาบอกว่ามาบ้านนี้ต้องอิ่มค่ะ <laughs> ให้แบบจัดหนักจัดเต็มมาก
เดี๋ยวนะ499จริงเหรอเนี่ย
ใช่ได้เยอะมากเลยนะ
เอาแล้วยุ้ยคืนนี้
เอาแล้วคืนนี้ ถึงเที่ยงคืนอะยุ้ยคิดว่าเที่ยงคืนแน่นอน เครื่องดงเครื่องดื่มอะไรก็จัดมาเลยจ้า
สั่งมาแล้วครับ
สั่งมาละ
โค้ก
โค้กกับน้ำแข็ง1ติก <laughs> เดี๋ยวไปกินหมูกระทะกันค่ะ ดูวิวไง ฟ้าเปิด เห็นวิวไหม เหมือนภูเขาไฟฟูจิเลยอะ
<laughs>
<laughs> จะมีแบบว่าหมอกอยู่ข้างบน แต่ฟูจิเขาจะเป็น
หิมะ
หิมะ <laughs> นี่เป็นหมอกแทน ที่นี่คือวิวแบบอลังการมากจริงๆค่ะ ถ้าใครอยากชมวิวแบบอลังการแบบนี้ แล้วก็ที่พักราคาหลักร้อยจริงๆ ควรค่าแก่การมาที่นี่เลยค่ะ
หมูกระทะ is calling แล้ว
Is calling
เสียงแบบซูซ่ามาแล้ว
ไปเลย
You can say I lost my mind, I will keep on holding my head high. Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah. The sky is falling down.
ยุ้ยก็กินหมูกระทะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เราเริ่มกินกันตั้งแต่ 5:30 จนถึงตอนนี้ 2 ทุ่ม แล้วก็จะบอกว่าอร่อยมากเลยนะคะ ถ้าใครมาพักที่นี่อย่าลืมทานหมูกระทะนะ แล้วรู้ไหมว่าทำไมที่นี่เขาถึงชื่อว่าบ้าน2ดาว เพราะว่าที่นี่สามารถดูดาวได้ทั้งบนฟ้า แล้วก็ดาวได้ทั้งบนผืนดิน นี่เลยค่ะ เห็นไหม ดาวเต็มไปหมดเลย เป็นไฟจากหมู่บ้านแล้วก็ถนนนะ เหมือนเราดูดาวอยู่เลยค่ะ
แต่ตอนนี้ดาวบนฟ้าไม่มี
ไม่มีเพราะว่าเมฆเยอะมากเลย อยากมาดูทางช้างเผือกเนาะ
เนาะต้องหาจังหวะมา
ใช่ แล้วก็คืนนี้นะคะ ขอตัวไปนั่งดูดาวบนดินก่อนนะคะ แล้วก็ไปอาบน้ำนอนแล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ตอนเช้านะ บ๊ายบาย
Even if the sky is falling down, even if the sky is falling down, yeah.
Sky is falling down.
สวัสดีตอนเช้านะคะ ด้วยวิวดอยหลวงเชียงดาวด้านหลังของยุ้ยเลยค่ะ เป็นหมอกๆด้านบนนะคะ สวยมาก แล้วก็ที่นี่นะคะ กิจกรรมยามเช้าก็จะเริ่มตั้งแต่ 6:10 นะ สามารถตื่นไปใส่บาตรด้านล่างได้นะคะ หน้าที่พักเลยค่ะ แล้วก็สามารถยืมจักรยานไปปั่นเล่นรอบๆหมู่บ้านตรงนี้ได้เลย ชมวิวทุ่งนาลงไปทุ่งนาก็ได้เลยนะ เมื่อคืนคือนอนแล้วแบบหนาวมาก เปิดพัดลมหันไปทางอื่น หนาวจริงๆ แต่ว่าที่นี่รู้สึกว่าแมลงอะไรจะไม่ค่อยมีเนาะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้กางมุ้งนอน หลับสบายมากๆเลยค่ะ แล้วก็ตอน 8 โมงนะคะ ก็จะมีอาหารเช้ามาเสิร์ฟหน้าห้องพักเราแบบนี้เลย เป็นขันโตกนะคะ มีเมนูแบบหลากหลายมาก เราจะกินหมดไหมเนี่ย <laughs> โอเค เดี๋ยวยุ้ยไปทานข้าวกันนะคะ ทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ อาหารกลมกล่อมมาก ดูสิข้าวเหลือนิดเดียวเอง จากข้าวแบบว่าถ้วยเบ้อเริ่มเลยนะเนี่ย กินเกือบหมดเลย แล้วก็ตรงนี้นะคะ สลัดอยู่เพิ่งมาดูว่าเป็นสลัดผลไม้เอาไว้ทานล้างปากจากอาหารได้เลย มีแอปเปิลเขียว มีฝรั่ง มีกีวี มีอันนี้ด้วยที่พี่ชอบ
แก้วมังกร
แก้วมังกร ทานล้างปากแบบคือดีมากเลยอะอันนี้
ต่อไปเดี๋ยวต้องมีกาแฟ
ใช่ เดี๋ยวเราจะดริฟกาแฟกันนะคะ ที่นี่มีชุดดริฟกาแฟบริการด้วยค่ะ นี่เลย ชุดดริฟกาแฟ ถ้าแบบนี้ถ้าเราจะซื้อชุดดริฟกาแฟเราก็ต้องซื้อกล่องแบบนี้ด้วยใช่ไหม
ก็ต้องพกทั้งกล่องแบบนี้แหละ
โอ้โหใหญ่มาก ดูสิอุปกรณ์เยอะมากเลย โอ้โห จัดเต็มอ่ะ เดี๋ยวเรามาดริฟกาแฟกันดีกว่าค่ะ ได้มาแล้วนะคะ กาแฟดริปของยุ้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่า แก้วน้อยน่ารักมาก นี่ เข้มมากเลยอ่ะ นี่ขนาดเราใส่น้ำเยอะมากแล้วนะ ยังเข้มเลย สดชื่นอะ
ติดใจเหรอทำเพิ่มเหรอ
ทำเพิ่มค่ะ พี่เขาให้กาแฟเยอะมากเลยอะน่าจะทำได้2รอบเลย อร่อยเข้ม ตื่นเลยอะ กินแล้วตื่น เมื่อยแขน สำหรับที่บ้าน2ดาวฟาร์มสเตย์นะคะ ที่นี่คือเป็นฟาร์มสเตย์ที่ ดีมากๆ สะอาด อยู่สบาย แล้วก็อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติมากๆ โดยเฉพาะวิวด้านหน้าของอยู่นี้ก็จะเป็นวิวดอยหลวงเชียงดาว คือบรรยากาศดีสุดๆไปเลยค่ะ แล้วคุณตานะคะเล่าให้ฟังว่าที่นี่นะจะเป็นจุดชมฝนดาวตกที่อลังการมากๆเลย ถ้าเป็นช่วงที่ฝนดาวตกตกพอดีนะคะ เนี่ยท้องฟ้าตรงเนี้ยจะเต็มไปด้วยฝนดาวตกคือยูอยากมามาก เดี๋ยวไว้เรารอดูว่าช่วงไหนที่จะมี เดี๋ยวเรามาดีไหม
เดี๋ยวดูพยากรณ์ก่อน
ใช่ แล้วก็ตรงเนี้ยสามารถมองดาวมองทางช้างเผือกได้ แล้วก็มีดาวบนดินแบบนี้ได้ด้วยนะคะแล้วข้างหน้าเราก็เป็นวิวทุ่งนา คืออยู่กับธรรมชาติจริงๆ คุ้มค่ามากๆเลยอะคนละ600 บาทได้อาหารเช้าที่อลังการ ซึ่งให้เยอะมากจริงๆ ไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยกับที่นี่ยุ้ยว่ายุ้ยชอบมากๆ เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในเชียงดาวนะคะ ที่ยุ้ยอยากแนะนำให้ทุกคนมาพักผ่อนกันค่ะ นี่เรายังดริปกาแฟไม่เสร็จ อันนี้รอบ2นะ เดี๋ยวขอตัวไปดริปกาแฟก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อที่เมืองคองค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ยุ้ยด้วยนะคะ แล้วก็ฝากเพจ Follow me ตามฉันมา แล้วก็ IG ของยุ้ยด้วยค่ะ ไปดูรูปสวยๆกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย ไปดริปต่อ